ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฌอพาทำนะคะ EP นี้เราจะพาทำดอกแก้วเจ้าจอมนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็จะมีริบบิ้นเลยนะคะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเป็นริบบิ้นใสนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองข้างจำนวน4เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะ แล้วก็พับเข้ามาด้านใดด้านหนึ่งนะคะ 10 เซนติเมตร แล้วกดให้เป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญบาทนะคะ อันต่อมาแหนบ แล้วก็กรรไกรนะคะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา2เส้น หันด้านที่เป็นด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกครั้งเลยนะคะ ทุกเส้นเลยนะ แบบนี้นะคะ อันนี้เส้นที่1นะคะ อันนี้เส้นที่2 เส้นที่1 เส้นที่2คล้องเข้าไปในเส้นที่1นะคะ แล้วก็เส้นที่3คล้องเข้าไปในเส้นที่2 เส้นที่4นะคะ สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่1นะคะ จากนั้นกางเส้นที่4ออกแบบนี้ แล้วก็ดึงปลายของเส้นที่2 เส้นที่3ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราจะทำการดึงให้กระชับแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราดึงได้กระชับและได้ฐานสีแล้ว ตอนนี้เราจะใส่เหรียญเข้าไปในตอนนี้เลยนะคะ เราใส่เหรียญบาทเข้าไปในช่องนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำการเก็บเหรียญโดยการเอาริบบิ้นที่เป็นเส้นสั้นด้านบนลงมา1เส้นนะคะ แล้วก็หมุน หยิบเส้นสั้นดึงลงมา1เส้นนะคะ แล้วก็หมุน หยิบเส้นสั้นลงมา1เส้นนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ จากนั้นจะเหลือเส้นสั้นเส้นสุดท้าย เราจะทำการล็อกเก็บริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ จากนั้นเราจะดึง แล้วก็กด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  กดให้แน่นนะคะ ดึงและกดให้แน่น จากนั้นเราจะทำการพลิกกลับด้านนะคะ พลิกกลับด้านมาทำการเก็บล็อกเส้นสั้นอีกทีหนึ่งนะคะ หยิบเส้นสั้นลงมาแล้วก็สอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ หมุนนะคะ หยิบเส้นสั้นลงมาแล้วก็สอด จากนั้นเราจะหมุนนะคะ แล้วก็สอด หมุน หยิบเส้นสั้นลงมา แล้วเราจะทำการสอด พอเราเก็บริบบิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะกดให้แน่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว จากนั้นเราจะพลิกกลับด้านมา เมื่อเราพลิกกลับด้านมาแล้วเราจะพบว่าเราจะมีเส้นริบบิ้นเส้นยาวอยู่ด้านบนอย่างนี้นะคะ เราจะหยิบริบบิ้นที่อยู่ด้านบนมาก่อน1เส้นนะคะ จากนั้นเราจะทำการโค้งแบบนี้ โค้งให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ โค้งให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะสอดเข้าด้านข้าง นี้นะคะ แล้วก็ดึง เราจะได้ออกมาในรูปลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้เลย ได้ออกมาในลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นเรา หมุนนะคะ หยิบมาโค้ง โค้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สอดเข้าไปด้านข้าง จากนั้นดึง เส้นที่3โค้งนะคะ แล้วก็สอดเข้าด้านข้าง จากนั้นดึง เส้นที่4นะคะ เอาเส้นด้านล่างนะคะทุกคน อันนี้นะ โค้งให้ได้แบบนี้นะคะ โค้งให้ได้แบบนี้ พอได้แล้วเราก็จะสอด ด้านข้างนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาดู ก็มาดึงให้กระชับ เราจะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางทั้งหมดนะคะ จากนั้นเราจะทำกลีบด้านในโดยการหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ เส้นที่1นะ หยิบเส้นที่2ด้าน ขวามือ มาทับเส้นที่1หยิบเส้นที่3มาทับเส้นที่2นะคะ หยิบเส้นที่4มาทับเส้นที่3จากนั้นเราจะทำการหมุน ริบบิ้นนะคะ หมุน พอเราหมุนได้1รอบแล้ว เราจะทำกลีบดอกนะคะ กลีบดอก เราจะหยิบริบบิ้นที่อยู่หลังสุด ตัวเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นสุดท้าย เส้นด้านนอกสุดนะคะ ม้วนไปด้านหลังของสามเหลี่ยมตัวนี้ นี่เราจะม้วนมา ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะคะ จากนั้นเราจะสอดตรงช่อง นี้ ช่วงนี้นะ นี่ช่วงนี้นะคะ มันจะมาทะลุตรงนี้ จากนั้นเราจะดึง เราจะบังคับให้ ตัวกรวยที่เราทำคล่อมในรูปสามเหลี่ยม ในกลีบสามเหลี่ยมตัวแรก นะคะ จะออกมาในลักษณะแบบนี้ นะคะ ดูเส้นที่2นะคะ เราจะปล่อยริบบิ้นมา1เส้นนะคะ ม้วนไปด้านหลัง แล้วก็โค้งริบบิ้นให้ อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำการสอด ช่อง ข้างล่างของสามเหลี่ยมนี้ ช่องด้านหน้าของสามเหลี่ยมนะคะ มันจะมาทะลุตรงข้างหลังตรงนี้นะ จากนั้นเราดึง เราบังคับให้กลีบตรงนี้คร่อมเข้าไปในสามเหลี่ยมนะคะ เส้นที่3นะ เส้นที่3โค้ง แบบนี้ นี่นะ ดึงมาข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วเราก็โค้งปลาย หักปลายเข้ามา อย่างนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำการสอด ตรงช่องด้านหน้าของสามเหลี่ยม ถ้ามันสอดยากเราก็ใช้แหนบช่วยนะคะ จากนั้นเราจะบังคับให้ กลีบมันครอบสามเหลี่ยมแบบนี้ เส้นสุดท้าย ดึงมาด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งปลาย แบบนี้ให้อยู่ในลักษณะเช่นนี้นะคะ จากนั้นสอด หลุด สอดแล้วก็ดึง เราจะให้กลีบ ด้านบนคร่อมกลีบด้านล่างนะคะ จากนั้นเรามาดูว่ากลีบเรา สวยหรือยัง คร่อมครบหรือยังนะคะ เราก็ มาจัด ระเบียบจัดความสวยงามของกลีบนะคะ เราก็จะดึงกลีบให้สวยนะ พอเราได้กลีบแบบนี้เสร็จแล้วเราจะมาทำกลีบด้านนอกสุดนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นด้านบนมาก่อน แล้วก็ม้วนมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ม้วนมาด้านหน้า นะคะ จากนั้นโค้งไปด้านหลังของกลีบ นี้ โค้งมาด้านหลังนะคะ จากนั้นเราจะโค้งพับมาด้านหน้าอีกทีให้อยู่ในรูปแบบนี้ เราจะสอดเข้าช่องตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นี่ ช่องด้านหน้าของกลีบสามเหลี่ยมอีกดอกหนึ่งนะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ขั้นตอนนี้มันจะสอดยากนิดนึง เราจะ ใช้แหนบช่วยนะคะ น้องจะมาทะลุตรงนี้ เราจะได้กลีบหนึ่ง กลีบที่สองพับมาด้านหน้า โค้งไปด้านหลังของกลีบสามเหลี่ยมนะคะ ใช้นิ้วชี้ประคองด้านหลังแล้วก็เอามาสอด ในช่อง กลีบที่3โค้งมาด้านหน้านะคะ คล่อมไปด้านหลังของกลีบสามเหลี่ยมแบบนี้ นะคะ จากนั้น โค้ง ปลายริบบิ้นให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดช่องนี้ เส้นสุดท้ายมันจะมีอยู่แบบนี้ใช่ไหม เราจะเอาเส้นยาวนะคะ เอาเส้นเล็กออกไปก่อน ค่อมไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็พับปลายลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดตรงนี้ จากนั้นเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะมา จัดกลีบให้มันเท่ากันนะคะ ดึงหน่อย ตามความชอบของเราเลยนะคะ ชอบกลีบบาน กลีบไม่บาน พอได้กลีบตามที่ชอบแล้ว เราจะตัดริบบิ้นส่วนเกินออกนะคะ เราจะตัดด้านหลังก่อนนะ ตัดออกทีละเส้นนะคะ ระวังอย่าให้โดน เส้นอื่นนะ พอเราตัดด้านหลังเสร็จแล้วเราจะมาตัด ตัวที่ชี้ออกมาตัวนี้นะคะ ระวังอย่าให้โดนเส้นอื่นนะคะ เราจะตัดเข้าไปข้างในแบบ โอเค ตัดเสร็จแล้วเราจะได้ในรูปลักษณะแบบนี้นะคะ ดอกแก้วเจ้าจอมนะคะ ของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ